กับเจออาจูเจออีกแล้ววันนี้จะมาเล่นเกม Godzilla Defense Force อีกแล้วนะ โอ้เกมนี้สนุกมากเลยเรียกว่าโคตรมัน ตามค่ะสวิตช์ นี่คือ หัวเทินเยอะ เอ็กต่อ เราผ่านแล้ว อันนี้ผมรีเบิร์นะทีนี้ไม่ได้เล่นหรอก ถึงเวลา rocket launcher อัพแล้ว โอ้ย มันใจจะมา เชียบหาย แบบ ตายเลย เทียตายเลยเหรอวะ เดี๋ยวมันทะลุด้วย ตุ้มตุ้ม ก็ไม่ได้เก่งอะไรนะ เงินอย่างเยอะมาเจอ ไปลอนดอนก่อนนะโอ้ เงินอย่างเยอะแต่ไม่ได้เยอะ จริง น้อยมาก แต่โตเกียวสู้ไม่ไหวหรอก พอเลยเงินไม่น้อย อ่ะ มิสไซล์มาเลย มิสไซล์อุ้ยใช้เงินเยอะนะเนี่ย ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะมากแล้วมัน อัปเกรดขึ้นเรื่อยๆ ประมาณนี้แหละ เอาประมาณนี้ แซ่บ รู้ว่าต้องหัวแน่นอน เจ็บปวดนะครับ หัวนะเว้ย เอาประมาณแค่นี้แหละ เอามันแบบนี้อ้าย เก็บต่อ มัทราบีนันก็หกหนึ่งกระจอก แป๊บนึง ผีเสื้อ ไม่ได้แดก อาฮ่า เดี๋ยวไปเกาะมัน โอ้ยหนึ่งชีวิต เท่าไหร่ ผมฟาร์ม โอเคมันตันหมดแล้ว แต่ยังไม่ตัดจริงนะ แค่นั้นโอ้ยเดี๋ยวมันน้อยตายเลย โอ้เดีย อัปเกรดเลยเงินน้อยมาก ใช้เงินโคตรน้อย อัปเกรดไปเรื่อยเลย อัปเกรดไปเรื่อยๆจะได้ นั่น ถึงเวลาหนูก็ได้อัปเกรดว้าวราชาแห่งอัปเกรด อันนี้ไม่ได้อัปเกรดอันนี้เพิ่มสเต็งมา โอ้ยมีสายนี่โอ้ถึงเรื่องแพงแล้ว มันไม่วอนี่นะ มันแพงจะต่อ หมดตังค์เลย ตังค์ไม่เหลือแล้ว มาเพิ่มก็ได้ โอเคตังค์หมด หมดแน่นอนวันนี้ มันยังเหลือ อัปเกรดไปเรื่อยๆอ่ะ เงินไม่จำกัด มาถึงการคิงกิดรา ว่าแดกรถนี่คืออัปเกรดวันนี้ โอ้ว่ากูไม่ได้แล้ว รวยอ่ะคนรวย โอ้ เอาสวีแป๊บ ถ้าเพิ่มความ ไม่ใช่ความเพิ่มเงินนี่ ถูกแล้ว เราเดินเงินมาเพิ่ม มาล็อกเก็ตลอนเชอร์ มันแสบนะ ตอนนี้รวยแล้ว ฟาร์มไปเรื่อยๆอันนี้ผมไม่ได้ใช้ออโต้เพื่อนะ คือ ไปโอ้โหแป๊บเดียวเลย ถ้าผมจะใช้ โชว์เรนบ้าง อุ้ยแรงเกิน ค่าก็ไม่อย่างนี้ แล้วตังค์หมดก็โอ้ย ตังค์ก็ไม่เหลือ ไม่เหลือสักบาทที่เอาชีวิต เนี่ยฟาร์มกันดีกว่าโหเงินนี่อย่างเยอะ มีสายแม่ง เฮ้ยพี่สาวบวกแรงนะ โถเลย โหไม่เหลือ สักตัวเลย อันนี้โอ้ยเงินแพง โอ้โหมากนะ หาไปที่ไหน ไปหาต่อดีกว่า สู้เขาไม่ได้หรอก เออเนี่ย ดูนี่เห็นไหม เห็นเปล่าอ่ะ ชอบชัด มาสักที โอ้พอดีพอดีเลย อันนี้ก็ใช้เวลานาน มาต่อเลย โอ้ฮ่า อะไรต้องมี100 คน อ่าฮะมาดูร้านหน่อยดิโอ้300เลย เวต้ามา เก็บยา เท่าไหร่เนี่ย โอ้ย น่ารำคาญเลยคือ อ่ะใช้มึงแล้วกันไม่เป็นไร ตังค์ยังเหลือ ได้ยานเยอะเกิน อันนี้ก็ใช้นะมันก็เสีย สั่ง เดี๋ยวนะ ขอ แก้ปัญหากัน คือ อยากชบอ่ะน่ารำคาญเลยยาน แม่น่ารำคาญ ไปซะ ต้องมาดูยาน อันนี้ก็เหมือนกัน อีพีท่าเอ้ย ออกไป ออกไปซะ ยานโค้ง อีกสองอีกสามตัว พีท่าเฮ้ยอันนี้คือไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าตัวไหนมันกาก อู้ damage แรง เขาชิงนะ อังก็ ไม่ไหว ดีๆนี่ ตังจะเหลือไหม ถึงรอบสองจะปวดหัวแล้วคือตัง ยอด มันก็ไม่ได้อยู่นะ โอ้โหปัญหาคือว่า ฉัน ถอน ที่สองก็มาอีกแล้วโอ้ย มาได้แล้ว มันก็มีชื่อ เหลือ ช่วยกัน แบบนี้ ขอใช้การ์ดได้ไหมนะ ใช้การ์ดไม่ได้โอ้ยนะ ไอเด็กกินโดล่า ไอตรงขาวๆมันเป็นถามนุ้ย มันไปสนใจมัน อะไรจะเล็กเกิน ไม่ใช้นั่นนะการ์ดเนี่ย ไม่ได้เยอะ แล้วก็เสียแม่งได้น้อยชิบหาย ชื่อเขาชอบ จัง ว้าถึงหน้าก็สลาแล้วพอดีเลย มาดีก็สลา นี่ครับตะกร้า เหมือน แม่ รับเงินแป๊บ มันเท่าอ่ะ เอ๊ะพอเลย ผมบอกน้อยจะหายเลย เดี๋ยว ให้มันถึงนะ ดูอะไรบ้างอย่าง อยากต้องอัปเกรด อัปเกรดกันเลย ต้องการสิ่งอะไร ว้าว คลิป ตัวนี้ อันนี้ก็ โอเคปวดหัว ไม่ไหว แล้วผมเอา อะไร อันนี้ก็ ใช้ด้วยนะ โหบวกน้อยไหม ผมจะเล่นสายอะไรอ่ะ เว้ยอันไหนมันอันนั้น นั่นวะ ยานะ damage เท่ากับไอ้ เรื่องเปลือกใช่ไหม โอเค จะโอ้ย ปวดหัวเลยเนี่ย ให้มีตัวไหนเลย อันนี้นะ ไอ้มันถูกแทง คามา คูรัสไม่รู้ว่าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์เลย ไม่รู้จริง อีบิด้าโอ้ย คืออยากให้สายแบบเนี้ย ทั้งสองเลย ว้า ไม่มีอันไหนเลย โอเค ถึงเวลา ปล่อยออกมา บวก damage โอ้ damage น้อยเกิน เพิ่มไป ฉันจะรู้โซลัส ออกมา เชิญนะไป ได้ แล้ว ไม่ทันแล้ว มันยากจริง <laughs> ไม่ไหว แป๊บนึงนะ จะอัพขีดทำไมวะเปลืองตังค์อ่ะ โอ้ยไม่ เก็บด้วยเก็บเลยให้มันโหดไปหน่อย ช่วยกันช่วยกัน มันโหดกว่าเดิม ตังค์ไม่เหลือแล้ว ตังค์ไม่เหลือ <laughs> อะไรวะ เนี่ยเอาเก็บไปเรื่อยๆอ่ะ มันโหดตังค์หมดแล้ว เว้ย สักพัก สวัสดีก็สิละ เนี่ยมันคือที่อะไรที่นี้ มา ชาโกซอรัส แล้วก็เมกาก็ซิล่า ตามไป เฮลมีโอเค แล้วกันเลยแล้วกันเลย บวก damage ไปก็อ้ายมันโอเคชอบมากเลย เอ้ย ชนะไหมเนี่ย ไม่รอด ยังไงก็ไม่รอด อัปเกรด จังหวะนี้แหละ อ้ายตาย ยังไงก็ไม่รอด โอ้ยมันอึดจริง เฮ้ย ใช่ ให้มันไวเกินไอเดียหนึ่งอ่ะเราไม่เป็นไร เราโดนถูกทำลายแล้ว เดี๋ยว EP 5อันนี้ผ่านไปแล้ว แต่เพิ่มความโหด อันนั้นเป็น เดี๋ยวจำไม่ได้ ด่านบ้านี่แหละ โอ้ยก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย อยากใช้ ไอเนี่ยอยากใช้แบบลอนดอนเลย มีทางสาย นี่ก็สลัดก็แรงอยู่นะแต่ไททานโนซอรัสน่าจะโหดกว่า ชั่วเราวันโหดกว่า เฮ้ย ว่าเรา ใช่ แบกกูชาลาวาด้วย โหนี่ก็โหดเกิน โอเค บอลเลนเต้ ไม่ชอบ skill ไม่ บ้ามาก นากาห้า อะไรก็ไม่รู้ชื่อ ส่วนที่รู้จักก็คือไอ้พวกนี้แหละ ก็ซิล่าปี1954อันนี้ไม่มีบอก อันนี้ ออบิชอแคนนอน บอกว่าอันนี้ก็ซิล่าปี1989อันนี้ก็ซิล่าปี1966ดู skill มันโคตรโกะโคตรกาก ก็ซิล่าปี1986อันนี้ก็โหดนะมันพ่นไฟ อันนี้ก็พ่นไฟเหมือนกันนะ แต่ยังไม่ได้อัปเกรด แต่อีกสองตัวนี้อัปเกรดแหละอันนี้คิงกิโดราในปี199อันนี้ยุคเฮเซนะอันนี้ยุคโชวะ อันนี้ คุ้นๆนะ ก็ซิล่า2002นั่นเอง ซึ่งไอ้ก็ซิล่า2001เป็นที่คืออันนี้ปี1956มีแค่ลาดอนตัวเดียวนั่นเองหรือว่าโรแดน อันนี้เมกาก็ซิล่าปี1972อันนี้ก็ซิล่า ในปี1999นั่นเองมอทราปี196ซึ่งมันจะมีแค่ตัวเดียวนั่นแหละ แต่ไม่มีก็ซิล่า นี่ไททาโรซอรัส ขอ ไม่มีอันนั้นเนี่ย มียุคด้วยอันนี้ยุคโชวะ มีเดสกิดาร่าในยุคเฮเซ อันนี้อีดีราในยุคไฟนอลวอร์อันนี้ไกเกตไฟนอลวอร์วัฒนาลาวาในยุคเฮเซ อันนี้คิงกิดาร่าในยุคอันนั้นน่ะ เป็นซิล่าใช่ไหมที่คล้ายๆเหมือนไดโนเสาร์นั่นแหละ นั่นแหละ อันนี้จีโซล่า <laughs> เนี่ยอันนี้ผมบอกแต่นั่นน่ะจีโซล่านั่นแหละ คล้ายๆเหมือนคาเคนนั่นแหละแต่ไม่เหมือนเท่าไหร่อันนี้ตราดอนปี1993อยู่ยุคเฮเซนั่นแหละแต่ที่ผมแปลก็คือว่า มันมีสาม อันนี้มดว่าในยุคนั่นน่ะ ไม่มี ยุคที่หาย เห็นตันแค่ปี1995อันนี้ การนี้ มิสหรือเปล่าวะ ไม่รู้อันนี้ปาราคอนปี1968ซึ่ง skill มันตอนที่ผมจะมันโหดมาก อันนี้กุมงคาปี1967ฮุกนานแหละอันนี้ซอนออกซิล่าชัดๆเดสกิดเดสทรอยา เดสโทรยา แต่ ให้พูดผิด เป็นเดสทรอยา มันต้องเป็นเดสทรอยาใช่ไหม เออนั่นแหละ มันใช่เดสทรอยาไหม อันนี้เดสทรอย อันนี้คือเดสทรอยาอันนี้ขออภัยนะพูดผิด อันนี้ก็เป็นตัวแรกเลย ร่างแรกใช่ไหม โอเคตอนที่โต เรนโบว์มัทราบาโรเฮนเต้ที่เข้าไปก็ที่สู้กับก็อดซิลล่ามั้ง อันนี้อุกา ฮิโดราอามูมัทราอันนี้ผมไม่รู้นะว่าอันนี้มันยุคอะไรนะ อันนี้ผมไม่รู้ ว่าอันนี้ยุคไหน โห ไม่รู้เลย อันนี้ นากาฮ่า ไม่รู้ นี่เบทาลาวาอันนี้ในยุคที่อยู่กับ อันนั่นแหละ อันนี้ คามาคูรัส ไม่ใช่ คามาคูรัสไม่ใช่เหรอ เอออันนี้แบทา คิงกิโดราปี964เฮียมันคู่กันเลยลาดอนเนี่ย 964อันนี้เมกาลอนนะอันนี้ยุค ก็อดซิลล่า vs เมกาลอนอันนี้ไกแกน P1972แม่งก็นานด้วย อันนี้ในยุคโชวะ ส่วนไอ้คาร์ดพวกเนี้ย อีบีร่านี่ นี่อีบีร่ามันกระโปรง เรดเบมบูไฟเตอร์ อันนี้ ฟูเมทัลมิสไซล์ลันเชอร์ อันนี้ หายไม่รู้ อันนี้โอ้โห แต่ชื่อยากๆชัดๆอันนี้ Exciter Light Ray Gun Car อันนี้โอ้โห อ่านไม่รู้ ชิป93 Master Attack Aircraft อันนี้ P1 วัดอันนี้ ชาย90 Master Cannon อันนี้ ไอ้คุณเคยนะอยู่ใน P1968 ไม่ใช่เหรอไอ้ยุค Destroy All Monster อันนี้มันจะหมุนอย่างเดียวอันนี้คิด อันนั้นมันเด็กไม่ใช่เหรอวะอันนี้ UFO นะอันนี้คิด อันนั้นมันเป็นเด็กอันนี้ เอเชีย ซาวไวเฮรอน อันนี้ UFO อันนี้บารูเรเตอร์ พืช มันพืช อันนี้เมกากิลัสอันนี้ ชาย92 Master Beam Tank อันนี้ Moonlight เดี๋ยวทำไมมาสีแบบเนี้ย น่าจะโหด Moonlight XSY 3โอเค อันนี้ข้อ คือผม ยังไม่รู้อะไรเลย อันนี้ปี2000นะไอเนี่ย อันนี้ต้องอัปเกรดอย่างเดียวอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวผมดูไอตัวที่อันเนี้ย อันนี้ไม่รู้อันนี้ Son of Godzilla อันนี้จักกัวอันนี้โมกิล่าอันนี้ไม่รู้อันนี้คิงคิโดร่า ในปีอะไรวะ น่าจะปี1965แล้วมั้ง ไม่รู้อ่ะน่าถาม อันนี้เมกากอซิล่าอีสองตัว อันนี้ก็ไม่รู้ ฮะ ก็ซิล่าปี19ปี2000ก็ซิล่าปี2016อันนี้ดิสโทโรยาในร่างตัวเต็มวัย อันนี้ มัทราอันนี้เคออสกิโดรา อันนี้คาบาร่าซึ่งไอ้ภาคเนี้ยอีปื้มไม่ชอบ แม่ง เป็นเด็กคนหนึ่งที่ฝัน อันนี้เป็น แมนด้านั่นเองอันนี้คอซิล่าปี1994นั่นเอง TMK โอ้โหตานี่ขาวนี่ ถ้าจะผสมพันธุ์กับผีนะมั้ง อันนี้กูมองก้าปี2004เฮโดราปี2004อันนี้กราดอนปี2004อะไรวันนี้เมกากอซิล่าในยุคอะไรก็ไม่รู้ อันนี้มอทราเลโอ อันนี้สเปซกอซิล่าอันนี้มอทราปี19ปี2001นั่นเอง หรือว่าปี2001ก็ได้อะเขาบอก อันนี้มอนเตอร์เอ็ก อันนี้ไม่รู้ <laughs> ชื่ออ่านยากใช่ไหม ไกแกน บารากอน ฮะ ปี2001อันนี้เบอร์หนึ่งกอซิล่า SOS ในโตเกียวอะไร อันนี้2003อันนี้ Final War อันนี้โกโรซอรัสในยุคนั้น อันนี้โหมันอ่านยากชิบหายเลย อันนี้เคนมาสเตอร์ อันนี้กิโดราปี2001อันนี้แองเกลัสปี2004แองเกลัสนะ อันนี้โมกิล่า โมกิล่าทำไมเป็นแบบนี้วะ อันนี้คิมาสเตอร์ปี โอ้นั่นปีโชว่าอันนี้ปี2004อยู่นี่ อันนี้เมกาคิงกิโดราอันนี้มอทราปี1992อันนี้ราดอนไฟ ปี1993เล่นก่อน อันนี้แคสเกมแม่ง เกินเวลาแล้วแคสหนึ่ง เดี๋ยว UFO UFO มาอะไรตอนนี้เอ้ย นี่โบนัสเฮ้ยเลือกดีกว่า <laughs> double นี่ จะได้เยอะ
อย่านะ มีเรื่องอะไรบอกมา
มันบอกว่า2 วันเล่นหนึ่งคนนั้นครั้งหนึ่ง กูเล่นเป็นเดือนแล้ว
เออ
ตอนนี้ตกเป็นคนสักงั้น
ลงมาก่อน เกมไม่ใช่เล่นแบบนี้นะ ตัดสินคดีถูกถึงจะได้เลื่อนชั้น
โอ้โห
ใช่แล้ว เล่นเกมนี้ไม่ต้องเสียเงิน ตัดสินคดีถูกก็ได้เลื่อนชั้น
โอ้โห
10 นาทีเลื่อนได้หนึ่งชั้น ไม่ใช่หมอ ยังมีผลงานสุดสวยรอให้ได้โทรมา
อ่าโหคลิปยาวมาก
เลิกและมีอีกหลายระบบที่สนุกมาก
ยาวไปนะ
รออะไรล่ะรีบมาเล่นกันเถอะ
อือหือ มา เอามันอยากได้10เหรอ งงเลย สงสัยน่าจะบั๊กนอนเลย ข้าถึงดาบแกนแล้ว โอ้โหใช่จริงด้วย โอ้โห ว่ากันกระโปรงก็บ้าแหละ เลือด โอ้โหแม่งใช้เลื่อยแม่งเลย ถ้าเฮกบัตรเดี๋ยวกัดโอ้ยกับปีแล้ว เดี๋ยวขอบวกอะไรกัน เดี๋ยวผมรอนั่นช่วย ดิชั่นสปีดหก35มันกระโปง ไก่แก่น204พี่ชายเราภาพเดียวนะ มอทราปีหนึ่งเงา เดี๋ยวนะ ถ้าย้อนยุคไปเนี่ย แม่งเอ้ย เดี๋ยวผมจะเลือกยุคนั่นเองนะ อันนี้โชวะ อันนี้ไม่รู้อันนี้ยุคอะไร อันนี้โชวะอันนี้โชวะอันนี้โชวะอันนี้เฮเซอันนี้โชวะยุคใหม่อันนี้ยุคโชวะ อันนี้ยุคโชวะยุคใหม่โชวะ โชวะ อันนี้ เฮเซแล้วมั้งอันนี้ยุคใหม่อันนี้ยุคใหม่อันนี้เฮเซ อันนี้ ยุคใหม่ อันนี้จะเป็นยุคไดโนเสาร์ ไม่ใช่ ยุคศิลา อันนี้ยุคโชวะอันนี้ยุคเฮเซ อันนี้ยุคศิลา ไม่ใช่เด็กต้องเป็นมอชาตัวเดียวไม่ใช่เหรออันนี้ยุคมอชาอันนี้ผมไม่รู้ผมเดาเองอันโชวะอันนี้โชวะอันนี้โชวะ อันนี้เฮเซ อันนี้ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันอยู่ในยุคไหน ถ้าใครถูกนะก็คอมเมนต์ได้ ว่ามันอยู่ในยุคไหนเนี่ยไอ้ในมือมันเท่ เดี๋ยวอันนี้ขอข้ามแล้วกันนี้โชวะ ยุคใหม่ อันนี้โชวะอันนี้ยุค ไม่รู้เหมือนกัน แค่รูปภาพเดียวอันนี้ ข้ามกัน อันนี้ก็ไม่รู้ข้าม แต่อันนี้ยุคใหม่ ยุคใหม่ใช่โชวะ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  โชวะ อันนี้ ขอตัดกันโชวะ อันยุคใหม่ อันนี้ขอข้าม เอายุคแบบก็ซิล่าไหม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้จ้าก็ part หน้าก็ไปกันต่อนะสำหรับคลิปนี้กูไปแล้วบ๊ายบายเอ้ย ก็ที่ผมทำลายมันเป็นเหมือนไอตัวนี้อ่ะ เออ UFO ก็ไปแล้วบ๊ายบาย